สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 25 มกราคม 2568 นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับ มาหายายน้อยนะครับ เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ไปหายายน้อยอยู่บ้านแล้วบ่อยู่ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ้านน้องเพิ่นนะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็มาปลูก โอ้ นะครับ ปลูกผักปลูกหยังงามนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหายายน้อยนำกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เข้ามาสามงวดติดนะครับ โอ้ ถือว่าแม่นนะครับ ถือว่าแม่นคัก แต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ นกฮ้องบอกสองตัวเดียวนะครับ นกฮ้องบอกสองตัวเดียว ยายน้อยจับใส่สี่ 24 นะครับ 24 42 มา 23 ท่านผู้ชม เอานะครับ เดี๋ยวพาไปฟังนำกัน ยายน้อยฝันหรือยัง เบิ่งสวนเพิ่นครับ สวนหมากพริก สวนมะเขือมีแต่หน่วยงามๆ ท่านผู้ชม มื้อนั้นบ่าวเฒ่าก็เหมาไปนะครับ เบิ่งหมากเต็มต้นอยู่ท่านผู้ชม มะเขือ มะเขือพ่อใหญ่ แฟนยายน้อย เบิ่งท่านผู้ชม พุ้นน่ะมะเขือ มะเขืองาม มะเขือเปราะ แซ่บคือหยังท่านผู้ชม กรอบ กรอบหวาน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป่ามะเขือท่านผู้ชม ป่ามะเขือนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาจากเกาหลี เพิ่นก็มาอยู่บ้าน เบิ่ง โอ้ มะเขือ พุ้นน่ะ ปาด เขือ ท่านผู้ชม นะครับ มื้อนั้นเหมาไปกรอบหวาน ยายน้อยทันได้เก็บบ่นี่ ท่านผู้ชม หน้าบ้านเพิ่นปลูก
แล้วงวดนี้ก็ฝันอะไร เอฟซี แต่สิแม่นบ่แม่นเฮาก็ซื้อคือเก่าแหล้ว เฮามักซื้อ เอานั่ง นั่ง นั่งเลย แยกหม่องนั่งเอา
โอ้ ยกน้ำไปยายน้อย
เออ ยกน้ำออกมาหลาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟซี ยายน้อย
ค่ะ
เข้ามาสามงวดท่านผู้ชมนะครับ งวดที่สี่
หลุดซ้ำ
เอาหลุดแน่ ถ้าบ่หลุดแต่ก็จะอยู่ยากอีกแล้วยายน้อย
ก็บ่ยากดอก แต่ว่าก็อยากให้ถืกสุคนเนาะ เฮาการลงทุนเนาะ เฮาลงทุนแล้วเฮาก็อยากได้
อยากให้ถูกสุงวดนะยายน้อยเนาะ
อยากให้ถูกสุงวด ได้เงินได้คำนำกัน พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่สู่ลูกหลานกิน ผู้ใดเลี้ยงหลานหลายคือยายน้อย
เอ้า นกฮ้องแม่นอยู่เด้
แม่น เพราะว่านก ยายน้อย ยายน้อยมันฟังบ่คัก เพราะว่ายายน้อย เพราะว่ามาว่าสองจังได๋มันก็มาสอง
นกฮ้องบอกสองตัวเดียว ยายน้อยว่า เอาใส่สองหยังละเฮ้อว่าซั่น ยายน้อยมักสี่
ยายน้อย ยายน้อยมักสี่ ยายน้อย
2442
2442 แต่ว่างวดนี้นกมันมาฮ้อง มันก็มาฮ้องจังซี่แหละ เอฟซี เว้าเรื่องนกก็เนาะ มันฮ้องมื้อวันพระน่ะ มันฮ้องว่าจังซี่ล่ะ มันฮ้อง 7 79 เอ้า มึงเป็นบ้าบ่ ยายน้อยว่าจั่งซี้เนาะ เอฟซี เลขมันออกแล้ว มึงสิมาบอกกูอิหยัง เจ็ดสัตว์ดี เอฟซี บัดพอดี มันฮ้องอยู่หม่องฟากเสาไฟ มันก็มาฮ้องอยู่อันข้างมะเขือยายน้อย มะเขือที่เคยเป็นมะเขือ แต่ว่ายายน้อยปลูกเป็นมะอือเนาะ อยู่นี่ มันแล้วมาฮ้องว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟซี 911 มันว่า มันเว้าเลย เพราะมันเลยว่า 911 ฮ้องสองบาดมันไปเลย
ที่แรกฮ้องตัวใดก็
779 มันว่า มันฮ้องเจ็ดห่างๆ กันนี่ เอฟซี มันฮ้องจังซี่ล่ะ 779 มันว่า ยายน้อยว่ามึงเป็นบ้าบ่ เลขมันออกแล้ว มึงสิมาฮ้องตายอีหยัง ตะกี้มึงคือบ่ฮ้องกูได้ยิน ยายน้อยว่าจั่งซี้
ฮ้องรอบแรก 779
เออ
มาฮ้องรอบสอง 911
911
เอ้า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ ทั้ง 779 ทั้ง 911 เนาะ ยายน้อยเนาะ
มันหันหน้า มันหันหน้า บัดมันมาสองตัวแล้วเด้ เอฟซี นกมันมาสองตัวแล้วเด้ เออ บัดนี้ มันบอกพ่อยายน้อยว่าซั่น มันเหลียวเบิ่งหน้ากันแม่แม่ม
เออ
ข้อยละว่า เอามึงตายนี่มันออกมาแล้ว มึงมาฮ้องอิหยัง มึงเป็นบ้าบ่ ยายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟซี บาดมันมาเหลียวเบิ่งหน้ากัน เขาเหลียวเบิ่งหน้ากันนี่ล่ะ บ่าวเฒ่า บาดมันเลยงวกมา 911 มันว่า 911 มันว่า มันไปเลย มันไปเลย
ค่ะ
บ่ขอห้วย แม่นอยู่ กูสิซื้อซะบ่ ว่าแต่ว่าอยู่ในใจนะยายน้อย เดี๋ยวยายน้อยอยู่นี่บ่เพิ่ม เดี๋ยวยายน้อยสิออกก่อน ยายน้อยอยู่นี่ ยายเลข ยายน้อยซื้อ 911 นำนกนี่กับ 611 เด้ เดี๋ยวนี้
จ้ะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว บาดนี้พอซื้อลอตเตอรี่แล้วแม่นบ่ บาดยายน้อยแล้วมาฝัน ฝันว่ามีเต่า เต่าเพกบ้านบงอะ ยาย อันแม่แหม่มเพิ่นสิเห็นอยู่ดอก คันเอฟซีบ่เคยเห็น
เต่าทอง
เออ เต่าซุ่มมันไต่ย่างอยู่นำมันบงนี่ล่ะ
จ้ะ
จะเห็นบ่สีทองๆ
จ้ะ
เออ มันมาสองตัวนี่ มันมาเข้าเฮือนข่อย ในฝันน่ะ
จ้ะ
ที่ข่อยเสี่ยง เอาเลขไปเสี่ยงแล้วลอตเตอรี่ที่ข่อยซื้อได้ห้าใบเนี่ย บาดนี้ มันก็คลานจังซี่ล่ะ เอฟซี คลานเข้ามาพร้อมกันเลยดิ คือจังแบบว่ามันฝึกนี่แม่บ่าวเฒ่า คือมันฝึกอันแข่งกัน บ่ไปหน้า บ่แบบว่าบ่ลื่นกัน เสมอกันเลยแม่บ่าวเฒ่า คลานไป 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 หยุดจึกอยู่หม่องประตูเฮือนข่อยล่ะแม่แหม่ม อยู่หม่องประตูใหญ่นั่นน่ะ
จ้ะ
เออ ประตูเหล็กนั่น หยุดจึกคือมีคนบอกมันหยุดนี่ บาดละมีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ฟังเด้อ เอฟซี ตีเอาโลด มันสิเข้ากันบ่กับเลขนก เขาละเอาคุแหม คุดำน้อยเฮามางุ้มจังซี่ล่ะ เต่าสองตัว เอาคุดำมางุ้มจังซี่ล่ะ เอฟซี เพิ่นให้เป็นปัญหาเด้ปู่งวดนี่ ตีเอาโลด บาดข่อย ว้าย ข่อยว่าจังซี่ล่ะ บ่าวเฒ่า ไปงุ้มเฮ็ดหยัง ข่อยว่า เต่าสิใจขาดตายแล้ว ข่อยว่า เอาออกแม่ ว่าซั่นเด้ แล้วแต่มึงสิเอาออกบ่เอาออกแล้ว ว่าซั่น ปู่นั่นว่า ปู่อยู่เฮือนข่อยนั่นล่ะว่า ข่อยว่า อุ้ย คือว่าจั่งซั่น ปู่คือสิใจร้ายแท้ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข่อยคิดในใจข่อย เอฟซี บัดข่อยเลยไปเอาออกพร้อมกันจังซี่ เต่าโลดตายแม่ เอฟซี ตายแล้วบ่มีซากเต่าแล้วเป็นกองขี้ดินแหม เขาว่า 90 เด้อ ข่อยตีอยู่นี่ ข่อยตี 99 90 92 91 เพราะว่าเต่านี่สองตัวแม่นบ่แม่แหม่มเจ้าตีคือข่อยว่าเป็นสองมันก็สองอยู่แล้ว
จ้ะ
เต่าเพกแม่นบ่
แต่ว่ายายน้อยตีจังซี่ล่ะ เอฟซีสิตีเอาตัวใดก็ตีโลด เพราะว่าปู่เพิ่นเป็นให้เป็นปัญหามางวดนี้ เต่าคลานเข้าเฮือนสองตัว เต่าเนี่ยเขาผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นก็สิว่าเป็นน้ำสาม
ครับ
แม่นบ่
เต่าน้ำสี่บ่ยายน้อย
แปลบ่ออกเลย
เต่ามันเป็นสามสัน แม่บ่าวเฒ่า
บ่ครับผม
ข่อยความคิดของข่อยว่าข่อยตีเป็นสาม
เต่ายายน้อยตีเป็นสาม แต่ว่าคันเพิ่นจะตีเต่า เอฟซีส่วนมากจะตีเป็นสี่
ติ
เพราะว่ามีสี่ขาแม่นบ่
เออ บ่
แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ตีนะครับเนาะ
แต่ว่ายายน้อยตี อันตีซื่อๆตีเว้าให้กันฟัง
ครับ
แล้วแต่ผู้ใดสิตีตัวใด
ครับ
บาดนี้พอดีเพิ่นเอาคุมางุมสองคุ บาดนี้เพิ่นเลยมา ยายน้อยผู้เอาออก ปู่เพิ่นบ่เอาออก บาดนี้แทนที่สิเห็นเป็นซากเต่ามันเป็นกองดิน คือจั่งเฮาเล่นประทบประทายเขาเป็นนั่นแหม
จ้ะ
ยามสงกรานต์นั่นแหม เฮาเอาใส่แล้วเฮาตบลงดึงขึ้นจังซี่แหมแม่ม ข้อยว่าบ้า ข้อยว่า ข้อยมานั่งคิดอยู่จนมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ว่า กูสิตีเลขนี่ 90 หรือ 92 ข้อยว่า ข้อยว่านี่เอฟซี
เต่าเข้าบ้าน ยายน้อยฝันเต่าเข้าบ้านสองตัว บาดปู่เพิ่นเอากระคุท่านผู้ชม เอาถังมาคว่ำเต่าไว้
มางุ้มเต่า
เอาถังมางุ้มเต่าคือคว่ำเต่าไว้
เออ เออ
สองตัวท่านผู้ชม บาดนี้เพิ่นเปิดถังออก เต่าเพิ่นกลายเป็น
ดิน
เป็นดิน เออ เป็นกองดิน เป็นมูลดิน แทนที่จะเป็นซากเต่า แต่ว่าเป็นมูลดิน เป็นกองดิน
เป็นมูลดิน เออ นั่นล่ะ บาดยายน้อยเลยมาเขียนไว้เนาะว่า เต่านี่มันเป็นสามแม่นบ่ สองตัวมันก็เป็นหก ตอนแรกยายน้อยเขียนว่าจั่งซั้น หกกับเก้าตัวเดียวกัน ยายน้อยน่ะซื้อ 60 โอ้ย 90 90 60 นะตอนนี้ พอดีนกมาฮ้อง พอดีนกมาฮ้องนั่น ยายน้อยเลยมาว่า คือเพิ่นสิมาย้ำบ่ กูตีปัญหาบ่ถึง ศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน ยายน้อยก็เลย 90 91
บาดเต่าสองตัว
60 61 เออ
เต่าสอง
บ้านเลขที่แม่น้อยตัวใดบัดนี้
45
โอ้ บ้านเลขที่แม่น้อย 45
บ้านเลขที่บ้านเก่านั่น 67 เพราะว่าเฮือนยายน้อยมันมีบ้านเลขที่ใหม่กับบ้านเลขที่เก่า เพราะว่าแต่กี้สมัยพ่อบ้านเลขที่ 67 บัดพอยายน้อยมาเป็นเจ้าบ้าน ยายน้อยขอบ้านเลขที่มันเลยได้บ้านเลขที่ 45
โอ้ จ้ะ
เพราะว่าเฮาฟ้องจากผู้ตายแล้วจั่งซี้แม่เอฟซี ก็เลยนั่น
ยายน้อย โตมักคักๆ คือเก่าหยังไงยายน้อย
ยายน้อยมัก 92 กับ 91
มาคือว่า 90
90 มาคือแต่ว่ามักสู่ตัวนี้ เพราะว่าอันอ้ายเพิ่นว่าเลขกันงวดนี้เลขข้างบนมาหนึ่งเด้อ น้อยมึงได้ตัวใด ข่อยเลยว่า ห้วย ข่อยได้ 90 นี่ตู้ มึงก็บอก 91 ใส่ เพิ่นว่าจั่งซี้
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เอฟซี มีตัวใดแน่ยายน้อย ยายน้อยตีเป็นตัวใด เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชม ตัวใดล่ะยายน้อย
ตีให้เพิ่นโลด 90 60 91 92 เท่านั้น สามคู่
เท่านั้น
เท่านั้นล่ะ
90 91 92 ล่ะหกมีหกหยังแน่
มีหก มี 61 62 หั้นแหล้วมา หลักหนึ่งหลักสองว่าซั่นต่อไป คันหกก็มี 62 ยายน้อยมัก ว่าดิงวดนี้ แต่ว่าเสี่ยงแล้วเลขแม่นอยู่ดอก เอฟซีแต่ว่าตกลงก็อย่าเสียยายน้อยเลย
เอา
ความคิดของยายน้อย เอา ยายน้อยมัก
ตกลง นะ หกใดยายน้อย 60 หรือ 61 หรือ 62 หรือจังใด หรือ
นี่เบิ่งเด้อ สิไล่ให้เอฟซีฟัง เก้ากับหกนี่มันตัวเดียวกันแม่นบ่ ที่เลขของยายน้อยมัน 90 เออ เต่านี่ บาดนี้ นกมันมาฮ้องก็มาฮ้อง 911 เออ ยายน้อยก็เลยตีใส่ 91 เออ บาดนี้ก็ 60 ก็ตีกลับให้เพิ่นได้ไปหยัง เก้ากับหกกันนะ ปฏิว่าคือบ่กลับหัวให้ข่อยแน่ ปฏิว่าแม่นบ่
จ้ะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ บ่ ไอ้ที่บ่าวเฒ่าถามนี่ ยายน้อยจะให้เขียนให้เอฟซีตัวใดจังซี่นะ อ๋อ ยายน้อยมักตัวใด
เออ เขียนให้เพิ่นโลด 61 91 92 62 เท่านั้นละ
เอา ท่านผู้ชมนะครับผม
มันกำลังฮ้อน
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ยายน้อยว่านี่แหละครับ ยายน้อยเก้า ยายน้อยเอาตีเป็น 90 นะครับ 90 91 92 นะครับ หลักหกนี่ตัวรอง
จ้ะ
ครับ เพิ่นว่ากัน 9 กับ 6 60 61 62 มักตัวใดล่ะยายน้อย
90 62
ตกลงมัก 90 กับ 62
เออ
เออ
มักเท่านั้น
มักคำนี้
มักคำนี้
เออ จังว่าบ่าวเฒ่าถามยายน้อยเลยท่านผู้ชม เออ เพิ่นก็หลายตัว เพิ่นก็มักหลายตัว เออ เอานะครับ นกฮ้องบอก 779 นะครับ กับ 911 นะครับท่านผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังใดนะครับ หามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม ยายน้อยนะครับ เข้าสามงวด งวดที่สี่หลุดอยู่ งวดที่ผ่านมานกมาฮ้องบอกแต่สอง งวดนี้บอกสามตัวเลยบ่ยายน้อย
เออ มันฮ้องบอกสามตัว
สามตัว 779 แล้วก็มาฮ้องบอก 911
เออ
เอาแคปหน้าจอ ตกลงไอ้หลักเก้านี่มักเก้าใดยายน้อย
มัก 90
บ่แม่น 91 แม่นบ่ บ่ เมื่อกี้เพิ่นว่า 91 92
ว่ามักแล้วว่าอ้าย อันมักนำอ้ายซื้อแล้วนี่หนึ่งนี่ อ้ายว่าบนมาหนึ่ง
ครับ
เออ ก็เลยว่า โอ๊ย 91 บอกเอฟซีนี่เนาะ หาเพิ่นติดตามเลขพ่อใหญ่อ้ายผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกกันนะ เพิ่นว่าเลขงวดนี้บนมันมาหนึ่ง
มาหนึ่ง
เออ มันมาหนึ่ง
ถ้าหลักหก ยายน้อยว่าเอาหกกันไว้แน่ ห้าเป็นหก
62
60 61 62 มัก 62
เออ มัก 62
คือบ่มัก 60 นะยายน้อย
บ่ค่อยมักปานใด ว่าก็ซื้อไว้อยู่
<laughs> อ้าว ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณยายน้อยนะครับ อันนี้บ้านน้องสาวมายายน้อย
จ้า บ้านน้องสาว
บ้านน้องสาว
เออ ส่ำบ้านยายน้อยแล้วเขาซื้อไว้เขาบ่อยู่ มีแต่ยายน้อยมาอยู่
เออ อ้าว นะครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณยายน้อย ขอบคุณ จ้า เอฟซี
ขอบคุณค่ะแม่น้อย
ทั้งช่องนะครับผม สวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ